New Altis เข้าใหม่ปี 20 ไมล์แค่ 70,000 กิโลนะครับ ปี 2020 นาน ๆ มาทีแบบนี้ภายในสีดำ สภาพกริบกริบ510,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 87,000นี่ประวัติศูนย์นะครับ เพิ่งเข้าศูนย์มาประมาณ4 6,000 โลนะครับ ได้เบาะสีดำแน่น ๆ ตึง ๆ สภาพดีมากนะครับเบาะสภาพดีมีรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ ช่วงล่างนุ่มๆ double wishbone นี่ไมล์แท้ไมล์เดิม 77,000 กิโลนะครับ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้กุญแจสำรองมีให้พี่ๆครบแล้วนะ ไม่ต้องถามเรื่องกุญแจสำรองคันนี้ มีครบสวยน่าใช้แบบนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน87,000สนใจนะครับ ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะครับ วันที่ 16รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะ ทั้ง CHR นะครับ เข้ามาวันก่อนเนาะ CHR มีพวกยาริสนะครับ และ Altis นะโฉม new นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 19 สีขาวคันนั้นนะครับ หรือจะเป็นปี 20 นะครับ ที่ภายในเป็นสีดำแล้วแล้วได้เป็นสีขาวนะครับ คันนี้นะ นานๆเราจะเห็นทีนะครับ ปี 20 แล้วเป็นสีขาว สภาพกริบกริบแบบนี้ไมล์72,000เองนะครับ เข้ามาเหมือนกันแต่วันนี้นะ ขอถ่ายเดี่ยวคันนี้ก่อน รถเพิ่งเข้ายังไม่ล้างเพิ่งขับมาจอดเลยนะครับ ผมก็ถ่ายเป็นคนแรกในบริษัทเลยนะครับ ไม่ถ่ายไม่ได้นะ ลูกค้าถามหาเยอะมากคันนี้นะครับ New Altis ปี 2020 นะครับ สวยน่าใช้กุญแจสำรองครบทั้ง 2 คันนะครับ มีปี 20 เข้ามา 2 คัน แล้วปี 19 คันหนึ่งนะครับ ปี 20 เนี่ยกุญแจสำรองมีครบทุกคันเลยนะ และคันนี้นะครับไมล์โคตรน้อยเลยนะ เลขไมล์เพียงแค่ 77,000 กิโลนะครับ 510,000 บาท New Altis ปี 2020 เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ รุ่น G อึดถึกทนนะครับ ประหยัดน้ำมัน ประวัติศูนย์ครบนะ คันนี้ไมล์ประมาณ 77,000นะครับ แล้วก็เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน71,000เท่ากับว่าวิ่งไป 6,000 โลเนาะ เดี๋ยววิ่งอีก 4,000 โลนะครับ แนะนำให้เอาไปเข้าศูนย์ประวัติจะได้ตรงตามรอบนะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 4 ปีนะครับ ถ้าผ่อนยาวๆ อันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,700 ตลอดสัญญานะครับ 510,000 บาท ผ่อน 8,700 ตลอดสัญญา 7 ปีนะครับ ดอกเบี้ยประมาณสัก 4.4 4.49 ประมาณนี้นะครับ สนใจคันนี้ผมมั่นใจนะ มาเร็วไปเร็ว กล้านะครับ ถ่ายให้พี่ๆรับชมแบบสภาพแรกรับแบบนี้เพิ่งเข้ามาถ่ายให้เลยยังไม่ล้างนะครับอันนี้จะเป็นสภาพแรกรับนะ แต่เดี๋ยวเราปรับสภาพอะสวยกริปนะครับ พร้อมใช้ทุกคัน ดูแลให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะมี Apple Auction มาตรวจรถนะครับ หรือว่าชิคนะ มีชิคหรือ Apple นะ บริษัทใดบริษัทหนึ่งมาตรวจรถให้ เป็นมาตรฐานเยอรมันตรวจให้ 274 จุดนะครับ รับประกันทุกคันของเพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่ มาดูคันนี้ก่อนที่จะไปดูคันสีขาวนะครับ เดี๋ยวถ่ายคันนี้ก่อนนะ New Altis นะครับ 1.6 รุ่น G คันนี้สภาพดีนะครับ ดูนี่นะครับ มีไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วด้วยนะ และที่สำคัญตรงนี้นะครับ มีไฟ daylight และมีไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะ มันจะเลอะๆหน่อยต้องขออภัยนะ แต่สันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับ คันนี้ก่อนถ่ายเดินเช็คแล้วกระจกเดิมแท้รอบคัน นี่กระจกของเดิมนะ แต่ก็จะมีคราบน้ำคราบอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ รถเพิ่งเข้านะ กล้าถ่ายดิบๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณมาเห็นตอนมันสวยแล้วไม่ใช่นะ อันนี้เรากล้าถ่ายนะครับ แบบนี้ให้นะ เอาสันเหลี่ยมคมนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทแบบนี้ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับ มันก็เลอะเลอะหน่อยนะ แต่ว่าสภาพมันดีนะครับ ดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง4ล้อนะครับ เพิ่มความมั่นใจแน่นอนเวลาเบรกนะโป่งซุ้มล้อนะ ตรงนี้แนบสนิทเลยไม่มีรอยชนนะครับ ไม่มีรอยถลอกมานะสภาพดีมากนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าหนึ่งในตองอูนะครับ สภาพดีมากนะ แล้วก็มีกุญแจสำรองให้ครบ ยางเป็นของไฟโตเนี่ยผมเช็คปียางให้ ยางปี 22 ปลายปีนะ สัปดาห์ 41 ปี 22 นะครับ ก็เป็นรถผู้บริหารนะครับ พวกรถ นายแบงค์นะครับ ผู้จัดการแบงค์เขาใช้กันนะ เช่าใช้แล้วก็หมดสัญญาก็เปลี่ยนนะครับกระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้า มี ไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆแล้วนะครับสันเหลี่ยมคมนะ ผมยืนห่างออกมาสัก 2-3 เมตร คุณสังเกตนะสันเหลี่ยมคมคันนี้สวยเลยสภาพดีมากนะครับรับประกันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์ก็ไม่นะครับด้านหลังตรงนี้ก็แนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักอย่างแน่นอนสำหรับเพชรยนต์เซ็นเซอร์ถอยมีให้พี่ๆแล้วนะครับไฟท้ายแบบ LED นะครับด้านหลังตรงนี้ texture เป็นแบบด้านๆนี่เป็น texture ด้านๆนะ สวยๆแบบนี้เอาเดี๋ยวเปิดท้ายนะครับ ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวไปเปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายตรงนี้ให้พี่ๆรับชมกัน มานะครับรถไม่ได้สตาร์ทนะครับ ยังไม่ได้แบบปลดล็อกเนาะเอามาดูข้างท้ายกันนะครับสันเหลี่ยมคมด้านท้ายสวยๆนะครับซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คนะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมไทโคอิโตะนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีเคาะไม่มีทำมา ด้านในซีลซิลิโคนนะวิธีเช็คนะครับว่าท้ายชนไหมเช็คซีลตรงนี้นะถ้ามันปูดๆเอาเล็บจิ้มนิ่มๆนะครับอันนั้นโดนอันเนี้ยนะครับสภาพเดิมของเดิมของแท้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับท้ายเนี่ยเปิดได้ 3 จุดนะครับที่ตัวล็อกไฟฟ้านี้นะครับตัวล็อกไฟฟ้าตรงนี้นะจะมีตัวล็อกไฟฟ้าอยู่นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของรีโมทนะครับแล้วก็สลักในตัวรถแบบที่ตะกี้ผมเปิดนะครับนี่ไฟท้ายไทโคอิโตะแบบนี้ซิลิโคนนะครับเดิมๆอ้าวด้านท้ายตรงนี้นะครับ กระจกของเดิม นี่สปอตเมนอาร์คมๆชัดๆไฟท้าย LED นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับคานหลังตรงๆรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์ก็ไม่ตาปั๊มต่างๆอยู่ครบๆเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะนี่เป็นรถแรกรับนะครับโอ้โหข้างในตรงนี้ น่าจะไม่เคยใช้เลยนะครับน่าจะไม่เคยใช้เลยนะแบบนี้นี่ล้อสำรองนะด้านหลังสะอาดมากเราดูตรงนี้มันดูเลอะเนาะเพราะว่ารถมันจอดไว้เนาะมันไม่ได้แบบว่าทำความสะอาดนะครับผมกล้าถ่ายแบบแรกรับแต่เราเปิดตรงนี้มานี่เปิดตรงนี้ฟึบสะอาดมากนะครับเหมือนใหม่นะไม่เคยใช้เลยทางด้านหลัง เช็คด้านหลังตรงนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับคันรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้พี่รับชมแบบนี้ทุกวันท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยแล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้างโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นะครับสวยแนบชิดสนิทมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้ทำความสะอาดให้นะครับอันนี้เป็นสภาพแรกรับนะครับแต่คันนี้ผมการันตีกระจกเดิมรอบคันกุญแจสำรองมีให้ครบนะสภาพดีแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยน่าใช้มีรอยเล็กๆน้อยๆถลอกบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะแต่ สภาพเดิมนะครับรับประกันไม่มีชนอย่างแน่นอน ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันได้ความอึดถึกทนนะครับแล้วเป็นโครงสร้างแบบ TNGA โฉมแรก TNGA ความปลอดภัยมันจะดีกว่าตัวเก่านะครับ Airbag มี 7 นะแล้วก็เรื่องสำคัญเลยอันนี้สำคัญมากๆนะคนที่เขามาเล่นโฉมเนี่ยเพราะช่วงล่างมันดีนะครับได้ช่วงล่างนะ double wishbone นะปีกนกคู่แบบแคมรี่นะครับขับไปไหนมาไหนเวลาเราเจอเนินเจอลูกระนาดแบบเนี้ยผิวสัมผัสเข้ามาในตัวรถมันจะ soft กว่ามันจะเบากว่าตัวเก่านะเอาอันนี้เป็นข้อดีของเขามีแอร์หลังด้วยนะอีกหนึ่งข้อดีภายในนี้ครับดูเปิดมาเจอนี้ก่อนเลยไมล์ 77,000แต่เขาบอกให้เข้าครั้งต่อไปตอน 81,000ถ้าขอว่าวิ่งอีกประมาณ 4,000 โลนะค่อยเอาไปเข้าศูนย์นะครับนี่เบาะนะต้องบอกเลยสภาพโคตรดีนะครับปีกเบาะเนี่ยตึงๆนะครับเบาะแบบนี้โคตรดีเพราะอะไร ผิวสัมผัสตัวเก่าอะครับมันจะเป็นแบบกระด้างกระด้างเนาะแล้วเวลาจอดตากแดดอะเข้าไปนั่งนี่โอ้โหก้นสุกใช่ไหมมันร้อนนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเบาะแบบ soft touch และมีรูระบายอากาศแบบนี้ อากาศเย็นก็คลายความเย็นเร็วขึ้นนะครับอากาศร้อนก็คลายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับนี่ทางด้านหลังตรงนี้ก็มีนะพวกรูระบายอากาศแบบนี้แล้วได้เป็นเบาะสีดำ bucket seat สวยๆแบบนี้เลยนะครับมาดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆรับชม นี่สตาร์ทแล้วนะครับไมล์แท้ไมล์เดิม 77,000 กิโลนะครับไมล์ 77,000 กิโลแบบนี้ตรงนี้มีหน้าจอปรับ display ได้นะตรงนี้นะครับ push start ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ push start ย้ายมาอยู่ตรงนี้แอร์นะสามารถปรับเป็นดิจิตอลแบบ auto ได้ตามอุณหภูมินะครับที่เราปรับเซตนะโหมดต่างๆปรับตรงนี้หมดเลยวิทยุของเดิมของแท้เพลงดังแอร์เย็นแน่นอน นะครับแบบนี้ ด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับแล้วก็แอร์แบ็กมี7ใบนะมีคู่หน้านะครับมีเสา A และเข่าคนขับนะด้านหน้า5ด้านหลัง2นี่กุญแจสำรองมีครบนะที่บอกไปกุญแจมีให้2ดอกนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับไปทำเอง 5,000 นะครับอันนี้มีให้แล้วนะตรงนี้มีที่เก็บของเนาะตรงนี้ นะครับเกียร์เป็นเกียร์ถุงแล้วนะครับมีตัว D และสามารถ change แบบเป็น feel Shiftronic ได้แบบนี้เลยนะสวยน่าใช้นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับทนทนอึดๆถึกๆแบบนี้นะครับเก๊เกอะมีให้ตรงนี้มีที่เสียบ USB นะครับ AUX นะตรงนี้ เป็น USB นะแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าpower outlet นะครับอยู่ข้างในแล้วนะเป็นแบบซ่อนนะเบาะข้างนี่แทบไม่เคยนั่งเลยมั้งเนี่ยครับตึงมากนะครับเบาะข้างสภาพดีมากๆสวยน่าใช้นะใครอยากได้ Altis สักคันนะผมว่าคันเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาติดไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะปกติสเปคเดิมไม่มีนะครับ แต่คันนี้มีไฟตัดหมอกให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วมาดูด้านหลังกันบ้างนะเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อน มาขออภัยนะครับปึ๊บเดี๋ยวปลดล็อกก่อน ปลดล็อกทางด้านหลังกันนะครับนี่ด้านหลังโอ้โหเบาะสภาพดีมากอันนี้คือแรกรับนะคุณเห็นแล้วใช่ไหมข้างนอกนะครับเลอะน้ำฝนคุณมาดูข้างในข้างหลังนี่แทบไม่เคยนั่งนะพวกนี้เป็นพวกรถนายแบงค์เนาะผู้จัดการแบงค์ใช้เขาก็ขับแค่คนเดียวอะแหละนะครับข้างหลังนี่ แค่ขับไปทำงานหรือเปล่านะแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับนี่รองรับคาร์ซีทเด็กนะครับแบบนี้อ่ะไปนั่งหลังกันสภาพดีนะสภาพดีนะเกรด A เลยสภาพนางฟ้านะครับถ่ายให้ดูแบบยังไม่ล้างอ่ะเข้ามาจอดปุ๊บนะจัดซื้อผมไปรับรถมานะครับวันนี้ 6-7 คันนะครับเอามาจอดปุ๊บผมถ่ายเลยนะครับสภาพดีมากด้านหน้าเป็นสีดำผมสักหลาดด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะครับกระเป๋าจิงโจ้โคตรตึงนะครับแอร์หลังมี นะพุ่งใส่หน้าแบบนี้เย็นๆเลยนะครับมีแอร์หลังและพื้นนะพรมสักหลาดบอกเลยสักคันเนี้ย ใครได้ไปคุ้มนะครับสภาพดีแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับนี่ตรงพวงมาลัยนะตึงๆแน่นๆนะไม่มีย่นไม่มีแบบลอกนะครับสำหรับตัว เขาเรียกยาง หนังหุ้มพวงมาลัยนะครับไม่มีย่นไม่มีขาดนะครับด้านหลังตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับด้านบนนี่ไม่อยากเอามือไปโดนเลยนะเดี๋ยวของเขาเลอะนะครับสภาพมันดีมากๆนะด้านหลังมีแอร์แบ็กซ้ายขวาสวยน่าใช้นะครับใครอยากได้คันนี้นะโทรหาผม 0659513374 Line ID PEK152 นะครับสนใจรีบติดต่อมานะสำหรับคันนี้ผมมั่นใจนะครับมาไวไปไวนะครับรถสวยอยู่ไม่นานนะครับใครสนใจรีบทักมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างใน นะครับด้านของซอกประตูนี่หัวน็อตนะครับไม่มีรอยสนิมนะครับเดิมๆแบบนี้กริบๆสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังนะครับตรงนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยอันนี้คือแรกรับนะเอานิ้วเช็ดฝุ่นเนี่ยครับฝุ่นนะครับมันมีฝุ่นอยู่ยังไม่ล้างนะรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่แต่เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆรับชมนะครับเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเองเลยนะพยายามถ่ายทุกซอกทุกมุมทุกจุดให้แบบนี้นะครับอัลติสเป็นเหล็ก3ชั้นเชื่อมหากันนะครับใครต้องการความปลอดภัยนะผมว่ามันดีกว่านะพวกยาริสวีออสอ่ะมันตรงเนี้ยมันเป็นเหล็กแค่2เนาะถ้าเป็นอัลติสจะ3นะครับพูดง่ายๆหนาวชั้นเนื้อนะครับแบบนี้นี่สวยน่าใช้นะครับประวัติศูนย์ครบ มาดูตรงนี้กันนะครับดูตรงนี้กันนี่นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะสปอนเมนอาร์คมๆชัดๆรอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบๆนะครับรอยหนีบชุบเบาะสีเนี่ยต้องมีนะถ้าคุณไปซื้อรถแล้วโตโยต้านะครับมันจะมีเหล็กเป็นสีดำเขาชุบสีพื้นสีนี้แล้วเป็น robot คีบแล้วก็ไปวนชุบในเบาะสีแล้วขึ้นมาอบนะครับถ้าไม่มีคือไม่เดิมนะต้องมีคันนี้ผมแกะเช็คให้ละเอียดเลยนะครับสามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้นะครับคันนี้ผมมั่นใจนะครับแป๊บเดียวไป 510,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,700 บาทตลอดสัญญานะย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 บาทตลอดสัญญาคันนี้คุณได้อะไรคุณได้อัลติสที่มันไมล์น้อยและคุณได้ปี 20 ที่ภายในเป็นสีดำนะครับแอร์แบ็กมี7ใบความปลอดภัยโคตรดีนะแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,700 นะครับป้ายแดงมันออกมาเกือบ 900,000 อยู่นะแต่ตอนเนี้ย 510,000 บาทนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับเลขไมล์ประมาณนี้นะผมว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนี่มาดูภายในกันนะครับฝั่งนี้สีดำนะเบาะตึงๆกุญแจสำรองครบโคตรคุ้มนะคันนี้มาดูแผ่นเพลทนะแผ่นเพลทของเดิมของแท้โรงงานนะครับน็อตซอกประตูต่างๆเดิมๆกริบๆนะครับใครสนใจคันนี้นะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 ถ้าเลือกอัลติสนะไว้ใจผมได้นะครับรีวิวมาไม่น่าต่ำกว่า 600-700 คันนะครับขายมาแล้ว300กว่าคันสนใจนะสามารถหยิบโทรศัพท์กดเบอร์เลย 0659513374 รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะโดยเฉพาะคันนี้นะครับไมล์แค่ 77,000 510,000 บาท มีแอร์หลังแอร์แบ็กก็7ใบแบบนี้ นี่ให้ดูตรงนี้ รอยหนีชุบเบาะสีนะครับสปอตเมนอาร์คมๆนะครับถ่ายให้แบบละเอียดนะไม่ต้องมารับชมเองแล้วนะสามารถ จองออนไลน์ได้เลยนะครับ 0659513374 หรือ Line ID PEK152 นะครับกระจกเดิมนี่กระจกเดิมทุกบานนะสนใจรีบทักมานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับตัวห้องเครื่องกันนะตะกี้เราดูข้างๆ4บานแล้วประตูนะครับแล้วก็ข้างหลังไปแล้วเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะมารับชมข้างหน้าขออภัยนะครับไม่ได้เปิด เดี๋ยวเปิดข้างหน้าให้ก่อนเดี๋ยวไปรับชมนะโครงสร้างทางด้านหน้าดูนี่กันก่อนนะครับสำหรับตัว ใบประวัติศูนย์นะครับแบบนี้ มาครับมาดูห้องเครื่องกันจัดเลอะๆหน่อยนะรถมันเพิ่งเข้านะครับแรกรับเช็คก่อนเลยตรงนี้ตาปั๊มฝากระโปรงหน้าอยู่ครบๆอุ้ยหัวน็อตหน้านะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะรูระบายอากาศนะครับซิลิโคนข้างๆเรียบๆแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์คำเตือน 5 จุด 1 2 3 4 5 อยู่ครบถ้าเป็นปี 21 ปี 22 23 มี 2 นะถ้าเป็นปี 19 20 มี 5 แบบนี้นะครับด้านบนเรียบๆเนียนๆแบบนี้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้แต่ว่าจะเลอะๆหน่อยนะครับรถมันแรกรับนะครับไฟหน้าของแท้นะของไทยโคอิโตะแบบนี้นี่ นะเอานิ้วเช็ดให้ดูเลยนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้รับประกันอยู่ไม่นานนะครับใครสนใจอัลติสมือ2สักคันนะครับคันนี้ 510,000 บาทไมล์ 77,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 นะครับหรือถ้าใครอยากได้สีขาวไมล์น้อยเหมือนกัน คันนี้นะครับมาพร้อมกันคันนี้ไมล์เพียงแค่ 72,000 กิโล 72,000 กิโลนะครับปี 20 เหมือนกันเพิ่งเข้ามาใหม่ยังเลอะๆอยู่นะอันนี้คือสภาพแรกรับนะครับใครสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 คันนี้ราคาจะสูงกว่า 9,000 บาทผ่อนประมาณ 8,900 นะครับปี 20 เหมือนกันภายในเป็นสีดำเหมือนกันนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมา 0659513374 นะครับสวยน่าใช้เหมือนกันสภาพดีเหมือนกันทั้ง2คันนะครับรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสนใจรีบทักมานะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวส่งข้อเสนอให้ทางไลน์นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ